ช่องโยนะจ๊ะสามหกหนึ่งหกหากมีรายการที่ท่านสนใจอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับผมกับหมากรุกไทยนะวันนี้เราเจอกับผู้เล่นนะครับผมแต้ม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง มาดูกันครับผมว่าเกมนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ตาแรกนะผมยังลังเลนะว่าผมจะขึ้นหมากไหนดีแต่ที่รู้ๆผมเห็นฝั่งนู้นนะขึ้นเป็นม้าโยงขวาแล้วนะครับผมแต่ว่าผมขึ้นเพื่อซ่อนรูปนะเพื่อว่าจะไขว้ดูว่าเป็นม้าเป็นม้าเทียมหรือจะเป็นม้าโยงขวานะแต่โดนเขาทิ่มเบี้ยคว่ำลงมานะครับผมทำให้เม็ดเนี่ยไม่มีทางไปนะครับครับดังนั้นก็เลยแก้ว่าเอาทางโคนฝั่งซ้ายนะครับผมเราจะกระดึบโคนขึ้นไปเรื่อยๆนะเพื่อไปกดอยู่ที่ช่องหน้าม้าตัวนั้นครับกระเถิบเบี้ยขึ้นไปแล้วนะครับเตรียมส่งม้าขึ้นไปผูกต่อกินนะครับผมนะโอเคใช้โคนนะอันนี้เรายังต้องการทางโคนนะครับผมเพราะว่าถ้ายืนอยู่ต่อนะเราเสียสองนะก็คือเสียเบี้ยคว่ำหนึ่งตัวแล้วก็เสียโคนหนึ่งตัวนะแต่เขาเสียแค่โคนตัวเดียวดังนั้นผมก็เลยเดินหนีไปนะครับเสียเบี้ยคว่ำตัวเดียวดีกว่าเมื่อคิดแล้วก็ลุยครับผมนะจะเสียจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับผมแต่ตอนจบต้องเอาขุนให้จนนะโอเคครับผมคราวนี้เราก็สืบโคนขึ้นไปนะเขากะจะไล่ม้าเรานะเราก็หลบม้าก่อนนะครับผมเพราะถ้าเราโคนกินม้าเขาเลยแล้วไม่มีประโยชน์นะครับผมเพราะเขากินคืนก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่เราต้องการพื้นที่นะครับผมเราก็เลยเล่นแบบนี้นะซึ่งจะเห็นได้ว่าเม็ดขาวของเขานะขาดอยู่นะครับผมซึ่งเป็นจุดที่กินฟรีได้นะหรือถ้าเขาเอาเรือมากดหลังม้านะครับผมเราจะตีลุกคาดอืมโอเคนะครับเขาเปลี่ยนมาเล่นตานี้นะเราก็กินออกไปนะครับไล่ม้านะ อือฮึ กินดีไหม กินครับ อืม พอ พอเขาขยับขุนมานะ เดี๋ยวเรากินเบี้ยเข้าไปเพื่อจะผูก ครับ เอ้า โอ้ ผมนึกว่าเขาจะใช้เบี้ยคว่ำกินนะ แต่ว่าเขาใช้ม้าถอยกลับมากิน เอ่อ ครับ ต่อนะครับ เผื่อเขาเอาโคนกินนะ แต่ถ้าเกิดเขาเอาเบี้ยคว่ำกินลงมานะ ผมเอาเบี้ยเอาเม็ดอะขึ้นไปผูกม้าต่อได้เหมือนเดิม ถ้าเขาไม่มาผมก็ขึ้นไปยึดพื้นที่นะ ตานี้เรือขึงกันไว้สี่มุมเลยนะครับผม อยากจะขยับอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตรงกลางนี่มันจำเป็นจริงๆนะครับผม มันเอาออกไม่ได้นะ ครับ อันนี้คงต้องผูกม้าไว้ก่อนนะครับผม เราอย่าเพิ่งขยับ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเขาเคลื่อนเรือตัวขวานะ เราจะลำบากแล้วตอนนี้ก็ยังมองหาตาลุกคาดอยู่นะครับผม แม้ว่าจะหยอดม้าเข้าไปอยู่หลังโคนนะ แต่ว่ามันได้แค่จับเรือนะครับผม มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มีอานุภาพมากนักนะ ตรงนี้เราก็ขยับก่อนนะ โอ้ย เขาก็เล่นเร็วนะ คือจริงๆผมกะจะขยับขุนเพื่อจะเอาเรือมาตีกดหน้าขุนเขาไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยจับขยับออก แล้วก็เป็นการเปิดลุก อืม เบี้ยขาดนะครับผม นะ อืม เอาไงดี ครับ ถอยออกมาก่อนนะครับผม ยอมเสียเบี้ยคว่ำหนึ่งตัวดีกว่านะ อ้าว เขากะจะเล่นเปิดลุกนะ หลบก่อนดีกว่า อือฮึ เพราะว่าไปตีกดจับเรือก็เท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็เลยเลื่อนเม็ดไปผูกกับเบี้ยคว่ำนะครับ เพื่อปิดช่องทางนะครับผม ปิดคลองเขานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวน้อยคราวนี้ขุนก็กินเบี้ยไม่ได้ เรือก็ไม่กล้ากินเม็ดนะครับผม โอเค ไม่โดนลุกคาด ถ้าหลบลงล่างเรือขาดนะครับ เลยหลบขึ้นข้างบน โอเค อ๋อ เมื่อกี้เขาต่อม้าเหรอ เออ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับผม เนาะ ตอนนี้เราเป็นได้เบียบ ได้เปรียบตัวหมากเขาเหรอเนี่ย อ๋อ เอาต่อแบบนี้ กินตะกัดนะครับ อืม กินเข้าไปอีก อ่า ลุก ตอนนี้ผมว่าเขากำลังจะพยายามใช้ช่องทางเรือด้านซ้ายเพื่อลุกจนผมแล้วนะ ก็คือสไตล์คล้ายๆผมแหละเนาะ อันนี้กะจะเปิดลุกนะครับ แต่ว่าเรามีเวลาจังหวะหนีอยู่หนึ่งตานะ เลยไม่ได้ตกใจอะไร เขาจะทิ่มขวาหรือทิ่มซ้ายนะครับ รอลุ้น โอเคครับ อย่างนี้กินครับ ถ้าเขาทิ่มเบี้ยริมด้านนอกมานะ พอเรากินออกไปปุ๊บ เรือกินเบี้ยคว่ำได้ฟรีนะครับผม ดังนั้นถือว่าโชคดีที่เขาเอาแบบนั้นนะ คราวนี้ก็ผมจะไล่เขาบ้าง เอาสวยแล้ว เหมือนกับเกมจะพลิกแล้วครับผม เอาว่ะ อันนี้เราก็ขึ้นไปหงายเบี้ย เบี้ยหงายไว้นะครับผม เพราะว่าจะได้ตีช่องข้างหลังขุนเขาไม่ให้เขาถอยนะ ครับ เขาก็กะจะเอาผมจนนะปึ๊บ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวอื่นเดินนะครับผม ตาต่อไปเนี่ยผมต้องเดินกลับมาอยู่ที่หน้าขุนแล้วที่จะโดนจนนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมมีตัวอื่นเดินนะ ผมก็เลยเดินนะ ครับ ขอทีนึงนะครับผมนะ ให้เขาขยับสักนิดนึงนะ อืม เอาไงดี ดึงไว้ก่อนนะครับ ไม่ให้เขา ไม่ให้เขาขึ้นมาในโซนของด้านขวาของกระดานนะครับ อันนี้ อ่า ตอนที่ผมมองตรงนี้นะ ผมก็ขอให้เพื่อนมองข้างกระดานเนี่ย เหมือน เหมือนไล่เขามาติดเหลืออยู่แค่สองช่องสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ในส่วนที่ของผมมองตอนนี้นะ ครับผม ไม่ได้มองว่าเขายังอยู่ตาที่สี่นะ แล้วจะเอาเขาไม่จนนะ คือเรามองว่าเขาเหลือสองช่องแล้วนะ อืม แต่ด้วยสถานการณ์อย่างนี้นะครับผมดูทรงแล้วน่าจะเสมอนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเบี้ยหงายแลกเบี้ยหงายหรือเรือแลกเรือก็คือจบนะครับผมไม่ใช่สิถ้าเรือแลกเรือก็คือจบนะ นะครับตอนนี้นะครับผมถ้าผมต่อเบี้ยหงายเขาเขาจะไม่สามารถกินกลับได้นะแล้วผมอาจจะใช้เรือกินเบี้ยหงายเขาฟรีนะ ไม่เป็นไรครับถอยผูกได้ครับทรงยังสวยอยู่ ครับลุก เอาเขาหนีแบบนี้ เฮ้ย เอาครับผม แผนของผมตอนนี้นะครับผมถ้าเขาต่อเป็นเส้นตรงแบบเมื่อกี้อีกทีนะผมเอาเรือลุกนะ อืม เอาละครับ โอเค ลุกคาดเรือ เอาละครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะลุ้นไล่เขาจนไหมเอา ครับ โอ้ ครับผมจริงๆอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมจะไล่เขาได้จนหรือเปล่าเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ไล่ท้ายกระดานนะครับผมบางทีเผลอๆอาจจะได้นับสิบหกแล้วเสมอก็เป็นได้ ครับแต่ว่ายังไงก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้ครับผมก็เล่นหมากรุกไทยเพื่อผ่อนคลายครับ เหนื่อยจากงานมาก็พักบ้างอะไรบ้างก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับแล้วก็รอดูคลิปใหม่ๆหรือติดตามคลิปย้อนหลังได้ตามที่ขึ้นให้ไว้ด้านขวานี้นะครับขอบคุณครับ